ผม
ให้ลูกค้าดูก่อนได้เลยนะคะ
เดี๋ยวให้ลูกค้าดูแบบรอบๆก่อนเนาะ
ระหว่าง ได้เลยค่ะ
ว่าตัวกระเป๋านี่แบบว่า texture มันเป็นยังไงบ้างรูปทรง เพราะว่ากลัวลูกค้าจะดูไม่เห็น
ช่องเยอะ ใช่ค่ะ ช่องเยอะมากเลยนะคะลูกค้า แล้วก็สามารถใส่ของได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเปิดไปพร้อมๆกันเนาะว่า
ใช่
แต่ละช่องเนี่ยหรือว่าแต่ละตัวทั้งกระเป๋าเนี่ยมันสามารถใส่อะไรได้บ้าง แล้วก็มีช่องเล็กช่องน้อยอะไรได้บ้างนะคะสำหรับพี่ช่างนะคะที่กำลังมองหากระเป๋าเป้อยู่เนาะอยากจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ <laughs> ตัวนี้นะคะลูกค้าพร้อมไหมเอ่ย
อ่าใบให้ลูกค้าก่อนไหมคะน้องหนึ่งว่าราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
โอ้ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ประมาณเอ่อสิบแบงค์เทากว่าๆค่ะพี่หมายอยู่ที่ประมาณบอกราคาเลยแล้วกันเนาะอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ครับผม ครับผม อ๋อ
นิดๆ
อ่าโอเค
นะคะเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะอ่าเราจะได้
แต่ถ้าลูกค้าแบบว่าเอ้ยทำไมแบบดูราคาแรงแต่ว่า
ค่ะ
คุ้มนะคะแล้วข้างในเดี๋ยวจะให้ดูว่าเลยว่าข้างในคุ้มมาก
คุ้มมากลูกค้าคือใช่เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมๆกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละตัวแต่ละ
ได้ค่ะ
texture ของเขาเนี่ยทำงานอะไรได้บ้างนะคะขอพูดอีกทีหนึ่งนะคะว่าตัวนี้เป็นรุ่นกระเป๋า
ได้
Knipex รุ่น Modular X สิบแปด นะคะลูกค้าราคาอยู่ที่
ครับผม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆนะจ๊ะแล้วก็มาเปิดกันได้เลย
ใช่ ลูกค้าทางบ้านทีทีกับบ้านแดงมาแล้วเนาะ
มาแล้วค่ะพี่หมายอ่าตัวนี้
โอเค ลูกค้ามาทันใช่ไหม
มาทันค่ะมาทันเนาะตัวนี้นะลูกค้าให้ดูก่อนนี่รูปทรงเขานะคะนี่สามารถใส่ของได้ถึงสิบห้ากิโล
ครับผม
สิบห้าโลนี่เยอะมากนะพี่ไม้หนัก่มากเลยนะคะ
ใช ไหนน้องหนิงลองขอไหมมันเป็นกระเป๋าแบบเป็นผ้าหรือว่าเป็นแบบเหมือนกล่องว้าว
เป็น น่าจะเป็นแบบรูปทรงตัวนี้มันน่าจะแข็งๆนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็เรื่องของเรื่องตัวนี้เนี่ยสามารถกันน้ำได้ด้วยนะคะของเหลว้ต่างๆน้ำต่างๆได้เลยตรงตูดของน้องตรงนี้นะคะลูกค้านี่กันกระแทกได้ดีมากๆเลยนะคะลูกค้าสามารถถ้าเกิดเราต้องไปใช้งานที่มันบึกบึน
โอ แข็งแรงมาก ครับผม
ฝ่าฟันอะไรต่างๆนะคะตรงนี้เนี่ยก็ทนมากๆนะคะแล้วก็ไม่มีไม่เป็นผลต่อการใช้งานด้วยถ้าลูกค้าใส่ของหนักตูดมันก็ไม่ย้อยนะคะเพราะว่าสามารถบรรจุได้ถึงสิบห้ากิโลกรัมเลย
ครับ ใช
อ่า
่
ดูด้านหลังค่ะลูกค้า
อ๋อเหมือนมีเป็น safety หลังให้ด้วยนะคะน้องหนิง
ใช่พี่ไม้เรื่องของเรื่องลูกค้า
ลูกค้ามองเห็นไหมวันนี้ขออภัยด้วยนะคะ กล้องอาจจะมัวนิดนึงใช
เบลอนิดนึงนะ
่
คะไม่เป็นไรเนาะตรงนี้นะคะพี่ไม้เขาทำมาแบบนุ่มๆเลยค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนอ่าอุ้ยเปิดอะไรได้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงนี้มันอ่าขออนุญาตเปิดก่อนนะคะนี่ตรงนี้นะคะทำมาแบบนุ่มๆเลยนะคะเพราะว่า safe เนี่ยไม่ให้หลังของเราเนี่ยอ่ามันด้วยความถ้าสมมติว่าเราต้องแบกของเครื่องมืออะไรที่มันหนักจริงๆนะคะลูกค้าตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวช่วย save ให้ลูกค้าเนี่ยไม่เกิดการปวดหลังได้เนาะเพราะตัวนี้นุ่มๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าจะกันน้ำอย่างที่เขาบอกเลยนะคะทุกส่วนเนี่ยกันน้ำมาให้เลยสายมีสองข้างแบบนี้นะคะลูกค้า เปิดไปก่อนแบบนี้นะนี่ลูกค้าเห็นเส้นตรงนี้ไหม อ่าตรงนี้นะคะลูกค้าสามารถเอาใส่กับกระเป๋าเดินทางได้ค่ะพี่ไม้ตรงนี้เนาะก็คือสมมติว่าจะต้องอ่ะเดินทางไปไหนแล้วต้องพกกระเป๋าเครื่องมือไปด้วยนะคะเป็นกระเป๋าล้อลากเนาะรูดขึ้นมานะคะแล้วก็วางลงไป
อื ม เสียบเข้าไปได้เลย
ใช่ตรงนี้นะคะก็คือสามารถสอดออกไปได้เลยแล้วก็ป้องกันไม่ให้กระเป๋าเนี่ยคัดเคลื่อนไปไหนได้
โอ้สะดวกนะคะน้องหนิง
สะดวกมากค่ะ
ใช่
อ่ะไหนๆแล้วก็ขอเริ่มที่ด้านหลังเลยแล้วกันนะคะลูกค้านี่เขาบอกว่าตรงนี้ลูกค้า อ่ะถ้าตรงนี้เนาะเดี๋ยวขอนอนให้ละกันจะได้เห็นนะคะลูกค้า ตรงนี้นะคะลูกค้าเห็นไหม มีเซฟตรงนี้มาวิธีเปิดง่ายมากๆเลยค่ะน้องเป็นแม่เหล็ก แค่นี้เลยลูกค้าก็เปิดได้แล้วนะคะถ้าปิด
โอ้โห
แม่เหล็กล็อกเข้าไปแค่นี้เลยค่ะ ตรงนี้ทำมาเพื่ออะไรอ่าสมมุติเปิดนะพี่ไม้น้องก็จะมาย้วยๆแบบนี้
อ๋อ
นะคะไม่เป็นทรงเวลาสะพายมันก็อาจจะไม่ได้เข้าหลังนะมันก็อาจจะแบบเข้าใจแบบกระเป๋ามันหนักเนาะมันก็จะมีการถ่วงใช่แต่เมื่อลูกค้าปิดตรงนี้เข้าไปนะคะ
มันก็จะถ่วงหลังเนี่ย อ่า
อ่า
เขาก็เหมือนยกทรงยกไหล่ให้เราได้เลย
ใช่ใช่เลยค่ะพี่ไม้มันก็จะเป็นทรงแล้วก็อยู่ทรงแบบนี้ให้เราได้เลย อีกอย่างหนึ่งถ้าเวลาลูกค้าสะพายเป้เข้ามาแล้วนะคะกลัวมันจะหล่นกลัวมันจะแบบเอ้ยบางทีเดินหนักๆมันอาจจะหลุดบ่านี่เลยค่ะตรงนี้ อุ้ยมันเป็นแม่เหล็กมันดู นะคะน้องล็อกปุ๊บ เข้ากับอกลูกค้าได้เลยตรงนี้พอสะพายแล้วน้องน่าจะอยู่ประมาณอกนะคะลูกค้าสามารถปรับสายได้นะคะตรงนี้ปรับสายได้เนาะแล้วก็สายเป้เนี่ยก็สามารถปรับให้มันเข้ากับรูปร่างของลูกค้าได้เลยแต่ที่ความที่ชอบตรงแค่
โอ้
ดึงแค่แม่เหล็กออกแค่นี้ให้ไหมมันได้เลย ล็อกแค่นี้
โอ้โห
ได้เลยง่ายมากเก๋
สะดวกสบายมากใช่
สุดยอดนะคะในราคานี้ก็คือคุ้มมากๆเลยแล้วก็ตัวสายตรงนี้นะคะทำมากว้างอยู่แล้วนะคะรับกับบ่าลูกค้าได้ง่ายๆเลยนะคะตรงนี้ทำมาแบบนุ่มๆนี่ค่ะอีกตรงหนึ่งพี่ไม้นอกจากเป็นกระเป๋าช่างแล้ว แน่นอนว่าลูกค้าบางคนอาจจะต้องพกโน้ตบุ๊กอ๋อเอาไว้ทำงานเอาไว้คุยกับลูกค้านะคะน้อง
อ๋อ
สามารถซ่อนโน้ตบุ๊กหรือใส่ไว้ด้านหลังได้ค่ะ แบบนี้โอ้โห
ว้าวโอ้โห รู้สึกดีมากเลยค่ะเพราะว่ามันดูแบบมีการ safety นิ่มๆให้ด้วย
แล้วมันนุ่มมากคือ
ใช่
อ่ะเนี่ยอย่างตรงนี้ค่ะลูกค้าน้องเป็นทรงแข็งมาเลยคือเป็นทรงไม่ทำให้โน้ตบุ๊กของลูกค้าเนี่ยได้รับแบบกระทบกระเทือนหรือมันงออะไรอย่างนี้ไม่มีปัญหาตรงนั้นเลยนะคะเพราะว่าน้องเป็นทรงให้เลยสามารถสอดโน้ตบุ๊กใส่ลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะตรงนี้น่าจะใส่โน้ตบุ๊กได้ประมาณสิบห้านิ้ว
โอ
นะคะอ่าตรงนี้ใส่โน้ตบุ๊กเข้าไปได้เลยแล้วตรงนี้นะคะลูกค้า
้
นอกจากใส่โน้ตบุ๊กได้แล้ว ลูกค้าจะต้องมีเครื่องเขียนต่างๆอะไรอย่างนี้เป็นไปได้เนาะก็สามารถใส่เข้าไปได้แบบนี้เลย
อ่ะ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นจะเป็นช่องช่องจะมีทั้งห่มดสามช่องนะคะลูกค้า
ใช ใช่ค่ะตรงนี้เนาะก็เผื่อมีเครื่องมีเขียนเช่นปากกาอะไรอย่างนี้ใส่ลงไปได้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะนี่น้องซ่อนอยู่ค่ะน้องซ่อนอยู่ตะข่ายตรงนี้
อ๋อ
เฮ้ยใส่ได้อีกแล้วลูกค้า ช่องเยอะมาก
ใส่เป็นพวกเมาส์หรือว่าพวกได้เลย
ใช่สายชาร์จโน้ตบุ๊กนะคะเมาส์อ่าหรืออะไรอย่างนี้นะจ๊ะใส่ตรงนี้ได้เลยนะนี่น้องเป็นช่องแบบนี้เลยนะลูกค้า
โอ้โหใช่ ใช่ ครับผม
ตรงนี้คือ safe แข็งมาให้แน่นอนนะจ๊ะไม่ต้อง
แล้วก็ลึกด้วยไม่ใช่แบบตื้นๆนะคะลูกค้าดู
ลึกมาก ใช่ค่ะตรงนี้โอ้โหตรงนี้มีซิปมาให้ด้วยนะคะไม่ต้องกลัวหล่นอะถ้าต้องใส่กับสายชาร์จโน้ตบุ๊กจริงๆสมมติเฮ้ย
ช่องนี้ก็มีอีกแล้ว
มหัศจรรย์มากนะคะลูกค้าคืออะไรปะนุ่มมากตรงนี้ดูดิดูดิจับไปนุ่มไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะนอกจากมีช่องหลากหลายแล้วดูดิกว้างมากนะคะใส่ได้ทั้งโน้ตบุ๊กหนังสืออะไรก็ได้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นพี่ช่างอย่างเดียวเนาะนักธุรกิจต่างๆก็ใช้ได้นะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
เนาะถ้าเป็นนักธุรกิจที่ต้องแบบ
หรือสำหรับคนที่แบบว่าชอบพกของแบบจุๆสามารถใช้ได้หมดเลย
ใช่ นี่พี่มายเดี๋ยวขอซูมให้ลูกค้าดูนิดหนึ่งนะคะตรงนี้ค่ะลูกค้าเห็นไหมคะตรงซิปตรงนี้เนาะเราจะมีรูรูตรงนี้เห็นไหมคะลูกค้านี่ถ้าสมมติมันเสียบมาใกล้กันแบบนี้ปุ๊บ ช่วงนี้มันต้องสมมติว่าต้องใส่โน้ตบุ๊กนะคะลูกค้าก็อาจจะหาอะไรมาล็อกไว้ก็ได้
อ๋อ
เออหาอะไรมาล็อกไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ใส่รหัสไว้กันกันไม่ให้มีใครเปิดได้นะคะแล้วก็รหัสก็ลูกค้าก็รู้อยู่คนเดียวนี่ตรงนี้มีให้กันตรงนี้เลยเยี่ยมมากๆเลยนะคะตรงนี้เห็นไหมอ่าซิปน้องจะเป็นประมาณนี้แล้วดูซิปดูแข็งแรงมากนะคะลูกค้านี่ตัวซิปหนามากอย่างนี้เลยนะจ๊ะและแล้วก็อย่าลืมล็อกเข้าไปแบบนี้
อืม
เหมือนเดิมอ่า เดี๋ยวขอมาที่ด้านหน้าเลย
ด้านข้างอ๋อ
ด้านหน้าก่อนละกันนะคะลูกค้าอ่าด้านหน้าก็มีเหมือนกันค่ะตรงซิปเห็นไหมมีรู
ได้ค่ะ นี่เอามือบังข้างหลังให้หน่อย
ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนาะตรงนี้
อ่าโอเค
อ่าตรงนี้เลยนะคะลูกค้านี่ตรงนี้พอมันมาชิดกันลูกค้าก็เอามาล็อกได้เลยจ้ะ
อ๋อ
ตรงนี้
ก็เหมือนเป็น safety ไปในตัวอีกรอบหนึ่ง่เนาะ
ใช มีทุกซิปเลยซิปนี้จะเป็นด้านหน้านะคะพร้อมหรือยังคะลูกค้าอ่ะพร้อมแล้วเรามาเปิดพร้อมๆกันเนาะ
ครับ ลูกค้าเปิดจากไหนคะ
ฮะ โอ้ ลูกค้าอันนี้ไม่ได้แถมมาในกระเป๋านะคะตัวนี้คือเป็นอ c เซสซอรี่ที่เราเอามาใส่ไว้ให้ดูว่าความมหัศจรรย์ของเขานะคะมันเยอะมากอ่ะก่อนอื่นเลยนะลูกค้าสมมุติว่าถ้าเป็นพี่ช่างที่ต้องไปตามหน้างานหน้าไซต์งานต่างๆเนาะอ่าเวลาจะทำงานเนี่ยวางกระเป๋าอันนี้ไว้ข้างๆนะคะมันเกิดการหยิบยาก
ใช่ค่ะ
ต้องล้วงอะไรอย่างนี้เนาะตรงนี้ สามารถวางแบบนี้ได้เลย
ว้าว
วางแบบนี้ได้เลยนะคะอ่านี่จะได้ไม่ต้องล้วงไก่เห็นไหมลูกค้าไม่ต้องล้วงไก่วางตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วตรงนี้นะคะลูกค้า ถ้ามันยืดยาวเกินไปเนาะแล้วกลัวมันจะยืดกลัวมันจะอะไรนะคะตรงนี้สามารถปรับสายได้นะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวให้พี่มาเช็คใกล้ๆหน่อยครับผมขออนุญาตนะตรงนี้นะคะลูกค้าเห็นไหมมันเป็นรูๆแบบนี้ลูกค้าสามารถปรับสายตรงนี้ได้เลยเอาน้องตรงนี้ออกแต่หนูขอไม่ปรับเนาะ
อืม
<laughs> กลัวมันเป็นอะไรนะคะก็ปรับสายได้เลยทั้งสองข้างเลยค่ะพี่มายเห็นไหมปรับสายได้สองข้างและประเด็นตรงนี้วางของได้แล้ว ดูนี่
ในนี้ก็ยังวางได้อีกด้วย
โอ้โหสาม
มีหลายช่องมาก
ใช่เผื่อลูกค้าอยากจะสอดปากกาไว้เวลาแบบต้อง mark งาน mark อะไรอย่างนี้นะคะหรืออยากจะสอดไขควง อะไรก็สอดได้นะคะแบบนี้เลยนี่จ้ะ อีกช่องหนึ่งโอ้โห มียันช่องแอบตรงนี้นะคะลูกค้าเห็นไหม ใส่ของได้สะดวกมากตรงนี้ปรับได้อ่ะแล้วถ้าต้องทำงานจริงๆนะคะแล้วไม่อยากล้วง ตรงนี้ถอดได้ค่ะลูกค้า อนุญาตนะคะ อ่า แล้วก็จะมีตีนตุ๊กแกตรงนี้นิดนึงนะลูกค้า นี่เลย สามารถถอดออกมาแบบนี้ได้เลย
โอ้ดีมาก
อ๋อ ใช่
เผื่อแบบว่าเอ้ย ขี้เกียจถือกระเป๋าไปจริงๆเอาไปแค่ตรงนี้เข้าใช้งานก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วดูข้างหลังลูกค้า
โห มีหลายช่องมาก
คือสามารถสอดของได้อีก
ใช่
ไม่ใช่แค่ด้านหน้าด้านเดียวด้านหลังก็ยังสอดของสอดอะไรได้อีกนะคะลูกค้า แบบนี้เลยนี่นะคะตรงนี้สะดวกมากหนูชอบตรงนี้มากพี่ไม้ตรงนี้ว่าถ้าลูกค้าแบบ ถ้ามันต้องทำงานแล้วกระเป๋ามันใหญ่ไปอ้าวใส่แล้วไปวางไปวางหน้างานได้เลยขอโทษค่ะลืม
ครับ
ไปวางหน้างานได้เลยนะคะลูกค้าแล้วก็เสียบไปอะไรที่ลูกค้าต้องใช้เนาะปากกานี่สมมติต้องใช้ปิก้ามาจุด หยิบนิดนึงสอดเข้าที่เดิมได้เลยแบบนี้นะคะตรงนี้เนาะอ่ะตรงนี้ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะลูกค้าอ่ะแล้วมาดูใกล้ๆค่ะลูกค้าโอ้ ช่องตรงนี้มีประมาณร้อยกว่าช่องอ่ะไม่ใช่ <laughs> ดูมหัศจรรย์มาก
โหเป็นช่องแบบยิบยิบยิบได้เลย
ใช่ค่ะอยากจะสอดอะไรก็สอดไปได้เลยค่ะลูกค้า
ใช่
เยอะมากตรงนี้นะคะนี่ถ้ากลัวมันจะหลุดอ่ะเหน็บหน่อย นี่ค่ะ เหน็บได้แบบนี้เลยเรียกได้ว่า safety ยันด้านในนะคะลูกค้าเนาะก็คืออุปกรณ์นะคะที่ลูกค้าจะใส่แล้วเวลาแบบอาจจะด้วยความเป้เนาะมันอาจจะบางครั้งเราอาจจะวางแล้วมันอาจจะโค่นหรืออะไรแบบนี้นะคะลูกค้าก็ล็อกเอาไว้ได้เนาะกันไม่ให้พวกเครื่องมือของเราเนี่ยมันโค่นหรือว่ามันอะไรแบบนี้ใส่ลงไปได้เลยแล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะใช้ได้หมดเลยนี่จ้าตรงนี้ นำเสนอตรงนี้ค่ะลูกค้าน้องให้มาเนาะไม่จำเป็นต้องเหน็บเป็นตัวระดับน้ำนะคะ ตัวที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะตลับเมตรนะคะน้องก็จะมีเหล็กด้านหลังมาแบบนี้แทบทุกตัวเลยตลับเมตรนะคะ ก็ลูกค้าสามารถเหน็บตลับเมตรไว้ตรงนี้ได้เลย อ่าเข้าล็อกได้เหมือนกันนะคะ พกพาได้เลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นเอ่อครับเอ่อเรียกว่าอะไร
ไปมั่วกับที่อื่น
เออใช่ค่ะ
<laughs> หรือเปล่าเนาะ
ใช่ค่ะบอกไม่บอกบอกไม่ถูกเลยอ่าตรงนี้นี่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 เห็นไหมสมมติหนูจะเหน็บอันนี้เห็นปะใส่ได้แล้วก็เหน็บกับด้านบนได้เลยลูกค้า
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าทุกช่องทุกเอ่อทุกห่วงที่เขาให้มานะคะ ทุกช่องที่เขาให้มาเนี่ยสามารถใช้งานได้จริง ทุกช่องเลย ตรงนี้ก็สามารถเหน็บได้จริงซิปเปิดไปใส่ของได้จริง จุมาก อย่างที่เขาบอกว่าน้องสามารถใส่ของได้ประมาณสิบห้ากิโลหนูว่าเป็นไปได้นะคะลูกค้านี่ตรงนี้นะคะปรับได้เนาะตรงนี้ปรับได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ถอดออกมาได้เหมือนกันอ่าเดี๋ยวใส่ไปเหมือนเดิมก่อนนะคะลูกค้า
ครับผม
วิธีใส่ลงไปง่ายๆเลยค่ะน้องมีตีนตุ๊กแกอยู่ตรงนี้ลูกค้าใส่ลงไปเหน็บเข้าไปที่เดิมเลย มันก็จะอยู่ที่เดิมของน้องเลยแบบนี้เลยโอ้ขอโทษค่ะพี่นายนะคะแล้วก็นี่ค่ะโอ้โอ
เขาก็จะมีเป็นเปรกของเขาที่เอาไว้ล็อกเพื่อไม่ให้หลุดออกมาง่ายๆเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะนี่ล็อกง่ายเลยแล้วก็ไม่หลุดออกมาแล้วลูกค้าเห็นไหม
นี่
อุ้ยดีมากอะราคานี้นะลูกค้านะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันต้นต้น หุยได้ขนาดนี้เลยเหรอ <coughs> ได้ขนาดนี้เลยจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรา move on จากด้านในมาด้านนอกกันนะคะอู้หู
ครับผม
ช่องนี้เสียบอะไรล่ะ
โอ้โห
ใส่ได้เยอะมากลูกค้าอยากจะใส่อะไรได้สมมุติสมมุตินะสมมุติจริงๆว่าลูกค้าขี้เกียจเปิดเข้าเปิดออก
ใช่
ขี้เกียจเปิดเข้าเปิดออก อ่า ขี้เกียจเปิดเข้าเปิดออกกระเป๋านะคะลูกค้าเมื่อกี้งงเลยเนาะอยากจะแบบเอาบางบางอย่างนะคะมาเหน็บเอาไว้นะเพื่อที่จะแบบไม่ต้องเปิดกระเป๋าบ่อยๆนะคะลูกค้าเนาะอยากจะเหน็บเอาไว้เฉยๆก่อนนะคะ แบบนี้ ก็ได้สมมุติว่ามันต้องใช้งานไปหน้างานแล้วต้องใช้งานแต่ไม่อยากเปิดกระเป๋าบ่อยๆก็หยิบได้เลย อยากหยิบอะไรก็หยิบออกมาได้เลยนะคะในในกรณีที่ไม่อยากเปิดกระเป๋าบ่อยๆก็เอาที่ต้องใช้จริงๆนะคะมาเหน็บไว้ด้านหน้าก่อนก็ได้แบบนี้นะคะสมมติว่าต้องไปงานที่แบบกระเป๋าต้องอยู่ข้างตัวตลอดอะไรอย่างนี้นะคะ ห่วงด้านหน้าก็มีประโยชน์เหมือนกันค่ะลูกค้าเห็นไหมมีประโยชน์มากมีประโยชน์ในห่วงด้านหน้าเลยอ่า มาดูด้านข้างได้เลยค่ะลูกค้านี่จ้ะด้านข้างค่ะ โอ้โห นี่เมื่อกี้ใส่ยังไง ให้ด้านข้างเนาะมีรูมาให้หนึ่งสองสามแบบนี้นะคะลูกค้า อ่าตรงนี้ก็สามารถเหน็บได้แบบนี้ หรือใส่ลงไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ส่วนช่องตรงนี้นะคะ สมมติว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ จะใส่ไปตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะลูกค้าและเรื่องของเรื่องลูกค้าเห็นตรงนี้ไหม นี่ตรงนี้
ครับผม
เดี๋ยวให้ดูว่าถอดยังไง แค่นี้เองค่ะ
มันมันเอาไว้ทำอะไรคะน้องหนิง
สมมุติว่าเป็นที่ช่างไฟอ่าต้องพกสกอตเทป
อ๋อ อ่ะครับผม
เขาเรียกสกอตเทปอะคะเป็นวงกลม อ่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไร สมมุติสมมุติว่าเป็นหูฟังแล้วกันเนาะ
อ่ะโอเค
สมมุตินะลูกค้าอ่า สมมุติว่ามันเป็นห่วงนะลูกค้า
ครับผม
อ่า ตรงนี้นะคะ เสียบ เฮ้ย ง่ายมาก นี่จ้ะ สมมตินะลูกค้าว่ามันเป็นสกอตเทปเนาะ
อ๋อก็แขวนได้อีกรอบนึง
แขวนได้อีกเลยลูกค้า ในกรณีที่สมมติว่าเป็นสกอตเทปมันไม่อยากล้วงอ่ะ ล้วงแล้วมันหายากไงพี่ไม้ นี่แขวนตรงนี้ได้เลย
ได้เลย
แขวนตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะแขวนอะไรก็ได้ลูกค้า
ใช่ค่ะ
ห่วงตรงนี้นะคะทำมา
สามารถเกี่ยวได้ทุกอย่าง
เกี่ยวได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหูฟังเสมอไปอาจจะกรณีที่พี่ช่างอาจจะฟังเพลงนะคะลูกค้าก็แขวนไว้ได้เหมือนกันเนาะอันเก็บก่อน <laughs> วิธีเปิดง่ายมากลูกค้ากดตรงนี้ เฮ้ยน้องหลุดเลยอ่ะ ง่ายมากนะคะ ลูกค้าใช้งานง่ายมาก ล็อกเข้าไปง่ายมาก เปิดออกมาง่ายมากเลยตรงนี้นะคะ เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่กระเป๋าให้มาเนาะ ก็คือสามารถแขวนอะไรก็ได้เลยค่ะ ลูกค้าง่ายมากๆ แบบนี้เลย นี่จ้า ส่วนด้านข้างอีกด้านข้างหนึ่งนะคะ เฮ้ย ใส่อะไรได้อะ ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อช่องเมื่อกี้สมมุติว่าเป็นอันนี้ ด้านนี้นี่ห่วงอันนี้
ได้เหมือนกัน
ได้เลย <laughs> ไปเลยค่ะ ขึ้น บี ที เอส ขึ้น ไปทำงาน อันนี้ใส่โน้ตบุ๊ก อันนี้อาจจะแขวนหูฟังด้านนี้เป็นอุปกรณ์การทำงาน
ครับผม
ครบจบในใบเดียวได้เลยนะคะ นักธุรกิจนะคะ พี่ช่างต่างๆนะคะ ใบนี้คุ้มมาก อืม ต่อนะคะ จบก่อนตรงนี้เนาะ ห่วงนี้แขวนได้หลายอย่างมากเลยนะ ต่อไปตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเอ่อสเปรย์เสมอไป
ครับผม
<laughs> สมมุติลูกค้าเอ่ออย่างที่บอกเนาะ พี่ช่างต้องมีการดื่มน้ำลูกค้าใส่น้ำก็ได้ค่ะ
ใส่เป็นขวดน้ำก็ได้หรือใส่เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เออที่ลูกค้าแบบสะดวกเลยใช่
ใช่ ใช่ ใช่อยากใส่อะไรก็ได้เลยช่องนี้ ประเด็นคือยืดได้แบบนี้เลย
จุกจุก
ยืดได้แบบนี้เลย
จริงๆใส่ขวดน้ำขวดละสิบสี่บาทก็ได้นะน้องหนิง
ใช่ใช่ขวดบิ๊กอะ
เนาะ
ขวดแบบหนึ่งจุดห้า เออขวดบิ๊กนะคะลูกค้า <laughs> นี่มันมันกว้างมากจะสามารถใส่ขวดใหญ่ๆได้เลยลูกค้าใส่ไปได้เลยหรือจะพกเป็นสเปรย์อ่ะเนี่ย
ครับผม
ได้สองข้างเลยนะ ถ้าเป็นสเปรย์ขวดเล็กๆ หรือว่าน้ำขวดเล็กขวดนึงหรือ
หรือจะใส่เป็นอันนี้ก็ได้
ใช่ นี่เลย จบ จบครบในใบเดียวนะจ๊ะลูกค้า นี่เลยนะคะ นี่เลยกระเป๋าเป้ Knipex รุ่น Modular X สิบแปด นะคะลูกค้า ตัวนี้นะคะ สามารถใส่ของได้ถึง สิบห้า กิโลเนาะ เป็นตัวแบบ backpack เลยนะคะ backpack แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ ตัวเนี้ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า กิโลกรัมนะคะ เกือบ สาม โลเนาะ เดี๋ยวเราจะลองสะพายให้ดูนะคะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวหนูจะลองสะพายแบบไม่ได้ล็อกตรงนี้ก่อนนะลูกค้า นี่เป็นไงบ้าง อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนไม่ได้ล็อกอันนี้เนาะ จะดูว่าทรงมันย้วยไหมนะคะลูกค้า เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ค่อนข้างแบบอุ้ย ได้อยู่นะน้ำหนักอ่ะ เอ๊ะหนูจะสะพายได้ไหมเนาะ ได้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ พอเราไม่ได้
มันก็จะเถไปข้างหลังนิดนึงนี่
ใช่ค่ะ อ๋อ นี่พอเราพอเราไม่ได้ล็อกข้างหลังนะคะ น้องก็จะมีความเทไปด้านหลังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราลองล็อกก่อน อ่ะ เราดูพลุงพลังทุลักทุเลนิดนึงนะคะลูกค้า อ่า เดี๋ยวเราลองล็อกกันนะลูกค่ะแบบนี้เลย เห็นไหมแค่ล็อกเนี่ยทรงน้องก็ดันขึ้นมาแล้วนะคะ แบบนี้ สะพายไม่ยากนะคะลูกค้า ได้เลยแบบนี้ ปึ๊บ เฮ้ย
ดูยกขึ้นมานิดนึงใช่
ดูยกขึ้นนะคะ ตรงนี้ ปรับได้แต่หนูไม่ถึงนะคะลูกค้า <laughs> มันปรับได้นะลูกค้า ปรับได้นะคะ ตรงนี้ปรับได้ เออแต่หนูขออนุญาตไม่ปรับแล้วกันนะคะลูกค้า เนาะให้มันให้น้องอยู่แบบเดิมนะคะแบบนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่เลย โอ้โห ตรงนี้ ไม่เสียทรงนะคะ อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลย เป็นทรงเดิมของน้องเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลย Modular X สิบแปด นะคะ กระเป๋าเป้ Knipex โอ้โห โคตรเท่เลยอะ ทรงสวยนะคะ แล้วก็จุของได้จุจุเลย ได้ถึงสิบห้า
ใช่
โลอ่ะ เผลอๆไปยัน สิบเจ็ด โล สิบแปด โลได้เลยนะคะลูกค้า นี่จ้ะ safety ด้านหลังอะไร มีให้ครบ นี่เลย นี่นี่นี่ ถ้าหิ้วมาด้านหน้าน้องเรา อุ๊ย แค่นี้เองค่ะ นี่ ตรงนี้น้องมีเป็นตีนตุ๊กแกมาให้นะคะ ลูกค้า ตรงนี้เนาะ ถ้าใครที่แบบอยากจะแปะอะไรก็แปะได้เลยนะคะ ตรงนี้แปะได้เลยน้องเป็นตีนตุ๊กแกมาให้เผื่อแบบต้องเป็นแบบโลโก้อะไรของที่ทำงานอะไรเงี้ย แปะได้เลย ตรงนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกค้า นี่ โอเค โอเคค่ะ ลูกค้าฝากไว้ด้วยนะคะ กระเป๋าเป้ Knipex Modular X สิบแปด ดูค่ะ รูปทรงสวยงามมาก Knipex ตรงนี้สวยๆเลย ทรงไม่บุกไม่อะไรนะคะ กันกระแทกอย่างดี ตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญกันน้ำแน่นอน ถึงหน้าฝนไม่ต้องกลัวเปียกค่ะลูกค้า น้องกันน้ำมาอย่างดีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กระเป๋าเป้ Knipex Modular X สิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆนะคะ ฝากไว้ด้วย ก็วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ดู แล้วก็ฝากโปรโมชั่นหน้าร้านของเราไว้ด้วยนะคะ อ่า น่าจะเป็นโปรโมชั่นทั้งออนไลน์แล้วก็หน้าร้านเนาะ เป็นตัว Stabila นะคะ แล้วก็ Milwaukee นะคะ ลดถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้เท่านั้นนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ฝากไว้ด้วยนะคะผม แล้วก็หน้าร้านของเรานะคะ ถ้าเป็นสาขานนทบุรีเนาะ จะเปิดวันธรรมดานะคะ จันทร์ถึงศุกร์ จะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นนะคะผม แต่ถ้าเป็นวันนี้วันเสาร์นะคะ ก็จะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนั่นเองนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ทั้งสองสาขาเนาะ ทั้ง iToolMart นนทบุรีแล้วก็เชียงใหม่นะคะ ยังไงฝากไว้ด้วย